อยากมีรายได้มากขึ้นให้ทำ7สิ่งนี้ 1. การลงทุนกับตัวเอง วันนี้ถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่ม คุณต้องลงทุนกับตัวเอง ไม่ว่าจะลงทุนในเรื่องของความรู้หรือทักษะต่างๆ ที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น เพราะการที่คุณลงทุนกับตัวเองและทำให้คุณเก่งขึ้น ด้วยการไปเรียนเพิ่มเติมหรือไป take course ต่างๆ มันจะทำให้คุณมีความรู้มากขึ้น จะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น 2. การอ่านหนังสือ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะมีรายได้มากขึ้น คุณต้องลงทุนในการอ่านหนังสือ โดยอ่านหนังสือวันละ 30-60 นาที ทุกวันทุกวัน ถ้าคุณทำได้ทุกวัน คุณจะมีความรู้มากขึ้น คุณจะฉลาดมากขึ้น คุณจะเก่งมากขึ้น และทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่หาเงินได้เยอะๆ เขาจะลงทุนในการอ่านหนังสือ ให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือทุกวันทุกวัน เป็นเรื่องแรกเพื่อการพัฒนาความรู้และตัวเอง 3. การมีวินัย วันนี้การที่คุณอยากจะได้เงินเพิ่ม หรือหารายได้ได้เยอะขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่น แต่คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่มีวินัยในการลงมือทำสิ่งนั้นเรื่องนั้นเพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญให้เก่งขึ้นกว่าคนอื่น แล้วคุณจะหาเงินได้มากกว่าคนอื่น เพราะว่าเมื่อคุณเก่งขึ้นในทักษะนั้นๆในเรื่องนั้นๆหรือคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คนจะวิ่งเข้าหาคุณ เพราะคนต้องการที่อยากจะเรียนรู้หรืออยากจะได้บริการจากคนที่เก่งหรือเชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องนั้นๆเสมอ 4. ลงทุนในการสื่อสาร วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สื่อสารแล้วคนอื่นไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องในสิ่งที่คุณสื่อสาร มันจะทำให้คุณหาเงินได้ ดังนั้นคุณต้องลงทุนในการสื่อสารคือทักษะการพูดอาจจะไปลงเรียนหรือ take course การพูดการสื่อสาร เพื่อให้คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการพูดการสื่อสาร แล้วทำให้คนอื่นเข้าใจ เมื่อคุณมีความสามารถในการสื่อสารออกไปได้ดีคนเข้าใจ มันจะทำให้คุณหาเงินได้ง่าย และคนอยากจะซื้อของคุณและคุณขายของได้ 5. จัดสรรเวลาให้เป็นวันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่จัดสรรเวลาให้กับตัวเองไม่เป็น มันจะทำให้คุณไม่มีเวลาไปเรียนรู้หรือไปพัฒนาตัวเอง หรือมีเวลาไปอ่านหนังสือ ดังนั้น คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่จัดสรรเวลาให้กับตัวเองในการที่จะพัฒนาทักษะตัวเอง หรือเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง ถ้าคุณจัดสรรเวลาเป็นเมื่อไหร่ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่หาเงินได้มากขึ้น เพราะคุณจะเอาเวลาที่คุณมีไปลงทุนในการเรียนรู้หรือการ take course ต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองมีความรู้มากขึ้น จะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น 6. เรียนรู้การที่จะปฏิเสธให้เป็น วันนี้คุณต้องเรียนรู้ทักษะของการปฏิเสธ เพราะถ้าวันนี้คุณไม่รู้จักการปฏิเสธ อะไรคุณก็อยากได้คุณก็ซื้ออะไรที่คุณต้องการคุณก็ซื้อโดยที่คุณไม่บอกว่าเอาไว้ก่อนมันยังไม่จำเป็นหรือใครให้คุณช่วยทำอะไร คุณก็จะทำสุดท้ายคุณจะไม่มีเวลาในการที่ไปพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองหาเงินได้มากขึ้น เพราะคุณมีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณไม่รู้จักปฏิเสธ สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จหรือเรื่องที่ไม่จำเป็น มันจะทำให้คุณไม่มีเวลาในการไปเรียนรู้หรือพัฒนาทักษะตัวเองให้เก่งขึ้น เพื่อจะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น 7. ให้คุณคบคนที่ดีกว่าคนที่เก่งกว่า คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ เพราะวันนี้ชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่คุณแวดล้อมหรือคนที่คุณคบอยู่ ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จและหาเงินได้มากขึ้น คุณต้องไปอยู่ในกลุ่มคนที่เก่งกว่าคุณ กลุ่มคนที่ดีกว่าคุณ ฉลาดกว่าคุณ มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น และมันจะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น นี่คือ 7 สิ่งที่จะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น เพราะมันเป็น 7 สิ่งที่เศรษฐีทุกคนหรือคนรวยทุกคนที่เขาสร้างเงินได้เยอะๆ เขารู้กันและเขาลงมือทำ